สวัสดีเจ้า อยู่กับแพฮักบานาเจ้า แล้วก็บ่าวไทยบ้านเจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาหากบครับผมนี่แงบกบนะครับเนาะประมาณสิบลังนะครับผมแล้วก็เหยื่อกบ เป็นปลาสับครับนี่ครับปลาสับปลาเล็กปลาน้อยที่หามาแล้วครับผมเอามาสับเอามาล่อกบนะครับสำหรับมื้อนี้ อ่ะ ลองใส่เบิ้งนะครับผมเที่ยแรกนะครับไม่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับ
นี่
ไปหามองใส่ครับผม
นี่ในแบบจีไซก็รับทุ่งนาแล้วนะเนาะ
ใส่นี่ข้างล่างพุ่นน้ำท่วมเห็นไหมครับ ขาวกลากอยู่ข้างล่างพุ่นยังท่วมอยู่นะครับผม เพียงนี่เป็นที่สูงนะครับยังไม่ท่วมมาได้กบอาจจะขึ้นมาแถวนี้เนาะ
ชุดแรกจะใส่เจ้า นี้เลย
กวดกวดเป็นแป้น
เนี่ยมันต้องกวาดให้มันเป็นแป้นนี่ก่อนกะ
อืมกวดตีลาน
อืม
นี่ปลาสับ นี่นะครับปลาน้อยนะครับ ตัวนี้น้อยก็พอได้สับนะครับ
Yeah.
กบ เดี๋ยวกบถึกกินข้าวๆนี่มันก็ เข้ามากินครับใส่ประมาณนี้นะครับผมหลังนึง
มาไล่เนาะ มันได้เออ
นี่หลายเติบ แบ่งไว้เลยหลายหลังอยู่ใส่มานี่สิบหลัง ยัดเข้าไป ประมาณนี้ครับผม แล้วก็วางไว้เลย วาง หมอกเขามัน ทำไป ที่จริงนะจะมีไม้ ไม้พอได้เตรียมมาครับผมไม้ปัก ประมาณนี้ก็ได้ละ เดี๋ยวกบถึกกินมันก็เข้ามาครับผม จะไม่ปกไว้น้อยนะ ใส่หลัง หลัง ประหยัด หลายลัง ทางขางคณะนี่ครับผม มีน้ำไหลเจาะเจาะแจ๊ๆแบบนี้ครับผมกบมันมักมาหากินนะครับ ปกไว้จักหน้อยครับผมที่ปกนี่มันแม่นยังครับ กันคนลัก <laughs> กันคนเห็นนะครับผมยิงมาปกก็ได้ประมาณนี้ กบเขาทางนี้ครับผม เดี๋ยวมันถือกินมันก็มาเนาะ
ไปไปส่งครับ
ได้ละ ปกนิดนึง จริงบ่ปกก็ได้หรอกอะ กันคนเห็น อ่ะ ครับบางทีกบมันอยู่ใกล้ๆสระครับผมนี่เป็นสระ ทำมามันก็ขึ้นมาหากินในไหนานี่ครับ ไม่รู้ว่ามีตัวบ่นะครับเนาะ แต่ว่ามีรุ่นครับ หมายที่น่าจะมีกบ วางไว้เลย ไม่ปัก ทางเขา อย่าปกนิดนึง อ่ะเรียบร้อยหลังนี้
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะเจ้าจนกว่าจะหมดนะเจ้า
เหลืออยู่สองหลังครับผม
เนาะ สองนางสามละ
อีกแค่นี้หลังหนึ่งทั้งเทียกบอยู่ในป่าพวกนี้ครับ
เดี๋ยวเขามาดูผลเดี๋ยววันผูกตอนเช้าเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขามายามอีกทีนะเจ้า
เออไม่รู้ว่าสิมานบ่นะครับผม
ไป
รอรุ่น นะครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้า ไป เดี๋ยวเช้านี้เรามายาม กบนะเจ้าที่ใส่ไว้ตะวานะเจ้า
ฝนตกแห้งอีกแล้ว
ฝนก็ตกแห้งแล้ว
เออ
ดอก
ตก นี่เหรอลูก เอาหลังนี่ครับผม
มามาดูหลังแรกเจ้า
เริ่มนั่น
ฮะ ฮะ
นั่นที่สุด
เป็นไง เมื่อยเขา
หลังแรกเจ้าแวว
เออ
บ่มีครับผม
เปล่าเจ้า
เปล่าแล้ว
ไป
นี่สุดเลย
ไปดูต่อเจ้า โอ้ยฝน ตกดีขนาดเลยเจ้าพอดอก อืม มา มาดูใกล้ซะเจ้า
บ่มีว่ะ
เฮ้ อ่ะ
บ่มีบ่มี
มันมีเหมาะ
เอา หลังเข้าไป
ที่สาม มันคือเงียบๆพ่อ ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่สองตัว
อุ้ย
ถูกมากเลย
เออ
เอาละ
อุ้ยสองเลยอ่ะ คือตัวน้อย
เออครบมาก ครบ
มาด้วยกันก้านี่
นี่ ตัวนี้อยู่ตัวนี้
โอ้ยเออไอ้นี่ตัวใหญ่
เออหลุดหลุด อึ๊บ
เออได้โอ้ได้แล้วได้แล้วสองตัวสองตัว
อ่า หาได้ปูนแล้วสองตัว
เป็นไงเป็นได้ป่ะแม่
โอ้ เฮ้ยตัวนั้น
ฮะ ฮะ
สองตัว
ฮะ
สองตัว
เดี๋ยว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 
นี่
ที่สองเจ้า
สองตัวถูกไหม
เฮ้อ มาแล้วมาแล้ว
โอ้กินเยียบดเลย
โอ้ เดี๋ยวพอขนาดนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกรอบนึง โอ้ มาเลย อุ้ยได้สี่แล้วได้สี่แล้ว
โอ้
<laughs> ทำฝนแล้ว มาลุ้นหลังต่อไปเจ้า
เงียบเงียบ
เห็นไหม มี มี
เออมีตัวนึง
มี
แต่ว่าเหยียมันคือแบบนี้
ตัวน้อยนี่นะ นะนี่นะ
เออมัน นี่ เหยียคือเบ็ด เหยียเบิดแต่ว่ากบนี่ตัวน้อยตัวเดียว
กินมดกะ
กบ
อ้าวไม่กินนักแต่นักว่ะ
กบมัน แม่นแบบนี้ มันออกได้สิ
โอ้ นี่กับกบตัวหน่อย อ่ะปอกกันไปกันจึงได้
กบน้อยกบ กบไม่ปีนี้ กำลังใหญ่ขึ้นมา หลัง เงียบแหละ โอ้น้ำท่วมหลังนี่ มีหรือเปล่า เฮ้ยนั่นนั่นงู
ฮะ เอาจริงๆ
มีกบตัวหนึ่ง มีกบบ่
กบหรืองู พี่น้องได้งูตัวหนึ่ง งูพ่อระวังงูนะ
เออ
เป็นงูเจ้า
ไม่กบบ่มีครับ
มีแต่งู
บัดชิดละ กบบอกเขาแล้ว
<laughs> มันออกจะได้นี่ เอาปล่อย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  ไป เป็นงูไซเจ้า
เออ ไปกินปลา โอ้เขียดโอ้กบ
ได้ก็
<laughs> กบน้อย โอ้ตัวน้อยแท้
แม่
นี่ ปล่อยเนาะปล่อยเนาะ
โอ้ อ่ะ อ่ะไปละเอาไปละ ลุยไปละ นี่พอขนาดแล้ว
กบน้อย
นี่
กบยังบ่ทันได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา
อู้
เฮ้ย <laughs> ไปละไปละไปละปล่อยไปเจ้านูนาเฮา มามันรุ่นหลังต่อไปเจ้า เป็นได้ได้
เงียบ เฮ้ย นี่ตัวใหญ่
โอ้
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่โอ้ทรง นั่นน่ะ
นี่ตัวนี้ถึงไง
โอ้ กูด่า
นี่
ตัวใหญ่ เดี๋ยวแล้ว
<laughs>
ตัวที่เท่าไหร่นี่ตัวที่หก
มาได้นะ
หกตัวเนาะ
เจ้า
อืม
หกละได้หกละ
โอ้ครับผม ฮะเหลืออีกสองหลังนะครับ ไปต่อ อีกสองหลัง
เป็นไง
โอ้มีแต่หอย หอยปู
<laughs>
หอย เต่า หลังสุดท้าย นี่หยังบ่ เทนเทนเทนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปู
เออ
เออใส่มอง น้ำเขาถึงอีปูมันเขา ถ้าปูเขาแล้วกบบ่ค่อยเข้า ได้สักนี่แหละมื้อนี้ กบน้อย นี่พอได้กินอยู่เนาะ
เจ้า
พอออมพอปนอยู่ครับผมนี่
เอาไปนี่อัด
อืม
อัดกบได้อยู่
อืม กี่ตัวนี่ ครับ เบิดแล้ว
เบิดละเจ้า นี่
มาสรุปผลงานเนาะ
นี่
นี่ผลงาน
ได้กบหกตัวเจ้า
ได้หกตัวกบประทัดใหญ่ครับผมส่วนมากเป็นกบน้อยนะครับ กบน้อยกบรุ่นใหม่กบปีนี้ ในรุ่นนี้น่าจะอีกประมาณสองเดือนครับผม ถึงจะใหญ่รุ่นนี้นะครับ กบรุ่นนี้ประมาณ สองเดือนกว่าสามเดือน ไป นี่ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นกบเก่านะครับกบปีไก่นี่นะครับ อ่ะ ละพอได้ออม พอได้ขวนะครับผมพอได้ปน
ได้กับข้าวแล้วเจ้า
อ่านี่ครับใส่เลาะสวนนะครับมื้อนี้ รอกบใหญ่อีกจังน้อยเนาะจังมาใส่เนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าใหญ่ก่อน
จะได้ก็ขอขออืม
ไป
อ่ะจะได้ก็ขอขอบคุณนะเจ้าทุกการรับชมนะเจ้าเนาะคลิปนี้หาอยู่หากินตลอดบ้านเฮาเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้าน อยากกับข้าวง่ายเลยเจ้า
มาเจ้ามากินข้าวเจ้า
อัดกบหรือเคยเด้
<laughs>
กบที่หามาเจ้านี่ยายมอนเพิ่นจะเจ้าอยากกับข้าวตอนเช้านะเจ้านี่
อืมผัดบ่ บ่ตึกบ่มัก
นี่ อัดกบเจ้าเหมาะๆเลยเนี่ยเนาะ นี่มีกับข้าวเฮามีแค่นี้มานี่นะ นี่เหมาะๆเลยแค่นี้ พักในสวนเจ้าพักไม่ในสวนเท่านั้นเลยเนี่ย
มาละ
เหมาะๆเหมาะๆมากินข้าวด้วยกันเจ้า
มาคนนั่นก็มาพอดี
อืมอร่อยว่ะ ข้าวเนาะ